แล้วไง ยังไงเราก็มีรายได้
ครับผม
มีเงินเดือน มีอะไร
ครับ ก็คือช่วงเป็นเซลล์เนี่ยคือเป็นอาชีพ
แล้วว่ามันยังไปได้อีกไกลนะตัวเนี้ย
ครับผม
มันยังไปได้อีกอะ
ครับ
เรื่องฟาร์มหนูเนี่ยนะ มัน
ครับของพี่เหน่งปากช่องเคยพูดไว้ว่าเลี้ยงหนูจำนวนน้อยมันคือภาระมันไม่ได้เกิดรายได้พี่ ตลาดมันเข้าไม่ถึงนะเพราะว่าเลี้ยงหนูนิดเดียวเนี่ยคนเขาก็ตลาดมันเข้าไม่ถึงเขาไม่สามารถจะเข้าไปได้มันน้อยมาครับพี่ก็เห็นมาคือคือจุกน้ำครับถ้าอยู่ต่ำแบบนี้ครับนี่ที่อยู่ต่ำตรงนี้ครับแบบนี้เนี่ยแบบนี้ครับหนูเขาจะชอบมานอนตรงนี้
ใช่
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์อีกแล้วนะครับ แต่วันนี้มาอยู่ที่อำเภอโกกพระนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสนะครับมาส่งหนูนะครับ กลางแจ้งนะครับนะครับ ที่นี่พี่เขาทำบ่อกลางแจ้งนะครับ ก็ถือว่าดีมากครับ วันนี้ก็เข้ามาโชคดีที่ฝนตกเมื่อวานนะครับ เราก็เลยรู้ว่าอ่าบ่อแบบนี้ครับจะสามารถกันฝนได้ไหมนะครับ พอเปิดดูทุกบ่อก็แห้งครับเกือบทุกบ่อมีบางบ่อที่ชื้นอ่าเนื่องจากระดับน้ำในการไหลมันมีปัญหานิดหน่อยก็ได้แนะนำพี่แกไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาไปแนะนำให้รู้จักกับพี่เขานะครับ สวัสดีครับพี่ครับ ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อพี่ลม
ชื่อพี่ลม
จ้ะ
ครับชื่อเล่นชื่ออะไรครับผม
ชื่อลมนี่
ชื่อลมนะครับ
ใช่ครับ
ครับผมกับขออนุญาตสอบถามครับอ่าก่อนที่จะเลี้ยงหนูครับ คิดยังไงถึงถึงถึงมาลงทุนในการเลี้ยงหนูครับผม
ก็ดูจะ ดูจากยูทูบอะ
ครับ
แล้วก็เห็นฟาร์มที่ดูมาตรฐานหน่อยไง แล้วก็
ครับ
แล้วก็มัน มันเลี้ยงง่ายอะ ดูแล้วอะ
อ๋อครับผม
แล้วเราก็อยู่ว่าง ๆ เราไม่ได้ทำอะไร
ครับ ก็คือเริ่มต้นจากว่างไม่มีอะไรทำก็ดู YouTube เล่นๆ
ใช่
อ่าเลยดูไปดูมาเอ้าหนูเลี้ยงเป็นอาชีพเสริมได้ก็เลยลองเลี้ยงดู
เออ มันน่าสนใจไง
มันน่าสนใจครับโอเคครับ
อา
ก่อนหน้านี้ครับ อาชีพทำอะไรครับผม
เป็นเซลส์
ครับผม
บริษัท
เป็นเซลล์บริษัทขายเกี่ยวกับอะไรครับ <chuckles>
อุปโภคบริโภคอะ
อ๋อครับผมก็คือไปไปคุยตามร้านค้าทั่วไปแล้วก็เอาของไปลง
ใช่ ใช่
อ๋อครับก็กินตามเปอร์เซ็นต์เนาะ
เป็นเงินเงินสด
ก็คือถ้าลง ถ้าลงเยอะเราก็เราก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะใช่ไหมครับ
อา ก็มีค่าคอมเงินเดือน
ค่าคอม
เบี้ยเลี้ยง อะไรเรามี
เบี้ยเลี้ยง incentive อะไรต่างๆนานาเข้ามาเต็มหมดเลยนะครับ
มีทุกอย่าง ใช่
แล้ว ช่วงนี้ครับยังได้ทำอยู่ไหมครับ
ไม่ได้ทำแล้ว ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งแล้วโอ้โหก็คือได้เงินเยอะแล้วมาพักผ่อนมานอนปีหนึ่งแล้ว
ใช่ออกมาปีหนึ่ง ปีหนึ่งแล้ว กินเงินเก่าปีหนึ่งแล้ว <chuckles>
<laughs> เออกินบุญเก่าใช่ไหมครับกินบุญเก่า
ใช่ ใช่
ครับปีหนึ่งแล้วก็ ก็ยังโอเคเนาะแต่ว่าก็คืออยู่ไปอยู่มามันก็เริ่มเริ่มเบื่อเนาะจริงๆคือ
เบื่อ มันเครียด ไม่รู้จะทำอะไร
คือผมเคยเคยเหมือนกันครับเคย อ่าช่วงออกจากงานตอนแรกก็ประมาณสองเดือนนะครับผมสองเดือนนะครับผมอยู่ไม่ได้เลยคือมันถ้าไม่มีอะไรทำมันรู้สึกเซ็งเนาะ
เซ็ง
มันมันเครียดมันเครียดแล้วก็มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะมันมันเครียดนะครับเงินก็ใช้ทุกวันคือเงินเข้าไม่มีมีแต่เงินออก
ใช่ ใช่
ครับเลยต้องหาอะไรเพิ่มเติม
อา
อ๋อก็เลยดูไปดูมากลายเป็นเจอหนู
เจอเจอหนูเลย
เจอหนูเลยอยากเลี้ยงเลย
อยากเลี้ยง
อ่าก่อนที่จะคุยเรื่องหนูคุยเรื่องอาชีพเซลล์ก่อนครับเพราะว่าจริงๆก็คือคนติดตามก็ ต้องการความรู้เยอะๆครับเรื่องการทำอาชีพเนาะมันก็มีหลายๆอาชีพ ที่ทำกันได้นะไม่ว่าจะเป็นเป็นเซลล์เป็นทำไร่ทำนาอะไรต่างๆครับอาชีพเซลล์ที่ทำมาครับ อันนี้ที่ออกมาคือเกษียณมาหรือว่ายังไงครับ
มันเป็นช่วงเปลี่ยนถ่าย
ช่วงเป็นไทย
ล เปลี่ยนโครงสร้างพอดี
โอเคครับ
อา เปลี่ยนโครงสร้าง
แล้วเขาก็ต้องการคนสมัครใจ
อา
อ่าถูกหวย
เราก็ ถูกหวย <chuckles>
เราก็ถูกหวยเลย
ถูกหวย
โอเคครับก็ ช่วงเป็นเซลล์เป็นยังไงบ้างครับอ่าการทำงานเซลล์เนะครับสนุกไหมเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนั้นมัน รายได้แน่นอนอยู่แล้วไง ยังไงเราก็มีรายได้
ครับผม
มีเงินเดือน มีอะไร
ครับ ก็คือช่วงเป็นเซลล์เนี่ยคือเป็นอาชีพหลักนะครับมันมีเงินได้เงินเดือนรายเดือนอยู่แล้ว
อาชีพหลัก ใช่
อาชีพเซลล์จริงๆก็คือถ้าทำถูกทางก็รวยแบบไม่รู้เรื่องเลยเนาะครับเนาะ
อืม ใช่
ใช่ไหมครับเออเพราะว่าอาชีพเซลล์คือการขายคือถ้าขายคือได้ตังค์ถ้าซื้อคือเสียตังค์
ใช่
ใช่ไหมครับ <laughs> อ่าแต่พี่มีเทคนิคการขายอยู่แล้วเนาะก็คือถือว่าโอเคครับพี่เนาะก็
<chuckles>
กลับมาพักผ่อนอยู่บ้านปีนึงนะครับ
ปีหนึ่ง
โอเคครับแล้ว ในการเริ่มต้นเลี้ยงหนูอะพี่ก็คือตอนนี้พี่ลงโอ้โหตอนนี้ลงชุดใหญ่เลยนะครับชุดใหญ่ของผมเลยครับชุดหกหมื่นบาทหนูหนึ่งร้อยห้าสิบตัวครับ
ครับ ครับ
คือมั่นใจขนาดไหนทำไมถึงกล้าลงเยอะอะไรขนาดนี้ครับผม
ก็มองดูแล้วว่า มันยังไปได้อีกไกลนะตัวเนี้ย
ครับผม
มันยังไปได้อีกอะ
ครับ
เรื่อง ฟาร์มหนูเนี่ยนะ มัน
ครับผม
ตลาดมันยังเปิดกว้างอยู่นะ มองดูแล้วอะ ตัวอื่นมันก็
อืม ครับ จาก
มัน มันสนใจตัวนี้อะ
จากที่พี่มองก็คือความรู้สึกพี่เนาะยังไม่ได้สัมผัสหรอกก็รู้สึกว่าเอ๊ะหนูมันยังกว้างอยู่ยังเยอะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
การตลาดยังไปได้ไกลอ่าจากการวิเคราะห์ของเซลล์ครับนี่ครับเขาจะมองแบบนี้นะครับก็คือยังไปไกลจริงๆความคิดผมเองก็ก็เหมือนกับพี่เลยครับว่า หนูเนี่ยคือจริงๆอ่ะถ้าอยู่คนอยู่ในกลุ่มหนูจริงๆคือเหมือนจะคนจะเลี้ยงหนูเยอะนะครับแต่พอเข้าไปจริงๆคือหนูเลี้ยงนิดเดียว คือ demand คือในส่วนของคนผลิตกับคนบริโภคนี่คนบริโภคยังมีอีกเยอะแต่คนผลิตยังต่ำมากๆเลยครับต่ำจริงๆครับตอนนี้อย่างที่บอกนะตอนนี้เราก็คือ ขนาดแค่พ่อแม่พันธุ์ยังยังจะไม่พอขายไม่ต้องไปพูดถึงหนูเนื้อกันเลยนะช่วงนี้ครับผมเนาะแต่ก็ก็มีบางฟาร์มที่ขายไม่ได้นะครับบางฟาร์มก็ขายได้ครับสาเหตุเพราะอะไรก็คือมันแล้วแต่การตลาดของแต่ละพื้นที่นะครับแต่จริงๆคือการเลี้ยงหนูถ้าเลี้ยงจำนวนน้อยๆมันมันมันอย่างที่ผมพูดบ่อยๆเลยมากพูดจนติดปากเลยคือ
อา
ตามอ่าของพี่เหน่งปากช่องเคยพูดไว้ว่าเลี้ยงหนู จำนวนน้อยมันคือภาระมันไม่ได้เกิดรายได้พี่ ตลาดมันเข้าไม่ถึงนะเพราะว่าเลี้ยงหนูนิดเดียวเนี่ยคนเขาก็ตลาดมันเข้าไม่ถึงเขาไม่สามารถจะเข้าไปได้มันน้อยเกิน
ใช่ มันเสียเวลาเราด้วยไง
ใช่ครับ เนาะโอเคพี่
ก็ลงชุดใหญ่เลย
มีอะไรจะฝากถึงคนที่อยากเลี้ยงหนูหรืออยากทำอาชีพอะไรต่างๆมั้งครับ
ก็อย่างงี้มันอยู่ที่ความชอบเนาะ
ครับผม
เราสนใจด้วยเราก็ต้อง มันอยู่ที่เราสนใจด้วยนะ
เออครับผม
ถ้าเราจะทำอะไรเราต้อง เราชอบด้วยไงเราตั้งใจทำให้มันเต็มที่ก่อน
ครับ
ค่อยจะ ค่อยว่ากัน
อืม
ดีไม่ดีค่อยว่ากัน
โอเคครับ ก็คือเริ่มต้นจากความชอบ จริงๆครับ ถ้าเราทำอะไรที่เราชอบไปด้วย แล้วได้เงินด้วยมันจะดีกว่าที่เราแบบไปฝืนใจเนาะจริง ๆ ก็คือ
อา
จริง ๆ อายุเยอะด้วยเราก็ต้องแบบทำอะไรที่มีความสุขอยู่กับบ้านได้ดูแลครอบครัวได้
อา อยู่กับบ้าน
ดูแลพ่อแม่ดูแลลูกอยู่กับลูก ผมว่ามันจะมีความสุขมากกว่าที่เราจะต้องไปไปทำงานที่อื่นเนาะ
ใช่
อ๋อโอเคครับขอบคุณพี่มากครับวันนี้
มันทำงานงานไม่หนักด้วยครับ
วันนี้นะครับ ผมก็คืออยากให้พี่แนะนำเรื่องการทำบ่อกลางแจ้งครับ เพราะว่ามีไม่บ่อยมีไม่เยอะครับกับฟาร์มหนูที่กล้าเลี้ยงกลางแจ้งครับ ในการเลี้ยงกลางแจ้งคือข้อดีของมันก็คือ เราไม่ต้องลงทุนเยอะไม่ต้องทำโรงเรือนเลย
ใช่
นะครับเนาะแต่ก็ต้องมีต้นไม้แบบนี้ผมถือว่าโอเคมาก บางคนก็ไม่มีเลยผมเนี่ยไม่มีเลยครับกลางสแลมอย่างเดียวครับกลางแจ้งเริ่มต้น แต่ว่าในการทำกลางแจ้งก็จะมีปัญหาเนาะช่วงหน้าฝนนะครับถ้าถ้าแถวภาคใต้ที่ฝนชุกๆไม่แนะนำเลย
นะ
แต่ถ้าภาคอีสานภาคฝั่งนี้ก็ถ้าฝนไม่ชุกก็ก็ได้อยู่ครับ เพราะว่าตอนที่ฝนตกหนักๆมันจะมีปัญหาเรื่องเรื่องน้ำชื้นน้ำท่วมอะไรหลายๆอย่างเนาะพี่เนาะครับแต่ที่นี่ถือว่าฝนตกก็ปกติไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไร ปกติ
โอเคครับ
นาน ๆตกที
แล้วตอนนี้คือบ่อที่เริ่มทำนี่ก็ได้ลองฝนแล้ว
ลองแล้ว
บ่อน้ำเข้าบ่อไหมครับ
มีนิด หน่อย
มีนิดหน่อยโอเค
ซึม ๆ
นะมาแนะนำอ่าคนที่เขาจะทำบ่อกลางแจ้งเพื่อลดต้นทุนหน่อยครับว่าถ้าจะทำความกลางแจ้งต้องทำแบบไหนมาข้างนอกตรงนี้นะครับ เริ่มต้นที่ฝาเนาะ
ครับ
เริ่มต้นที่ฝานะครับ ฝาพี่เขาก็ตัดเป็นฝาสี่เหลี่ยมเลยนะครับ สี่เหลี่ยมให้กว้างจากบ่อเนาะ
ครับ
กว้างจากขอบบ่อนะครับ กว้างจากขอบบ่อ ฝานี่ใช้ขนาด
หก มิล
หกมิลนะครับ นี่หกมิลก็คือขนาดหนาหกมิลนะครับ นี่ฮะเนาะแล้วก็ปิดปิดรอบเลยนะครับ ปิดรอบเลยนะครับ เปิดดูในบ่อหน่อยสิอันนี้คือฝนตกเมื่อคืนเนาะ
ครับ
ถือว่าแรงมากครับนี่ครับบ่อก็ไม่มีปัญหานะครับ นี่ครับ ดูบ่อครับ นี่ครับ นี่บ่อไม่มีปัญหาครับ ไม่มีความชื้นเลยครับนี่นี่ครับ แต่ถ้าบ่อมีปัญหาก็จะเกิดความชื้นก็แนะนำให้เอาแกลบใส่ก่อนนะครับ ช่วงแรกนะครับ ถ้าบ่อใหม่ๆมันจะดูดซับความชื้นออกมานะครับ
ครับ ใช่
แต่ถ้าสักพักไปมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องความชื้นนะครับ
ครับ
โอเคครับ ส่วนเรื่องที่สองนะครับ เรื่องที่สองของของการทำบ่อแบบนี้คือ ฝาตัวนี้ครับหกมิลก็ถือว่าถือว่าหนาใช้ได้ครับ โอเคเลยนะครับแปดมิลจะดีกว่าแต่แปดมิลจะหนักมาก
หนัก
แนะนำหกมิลก็พอแล้ว แต่ว่าถ้าอยากให้ฝานี่คงทนเนาะ
ครับ
สภาพใช้งานได้อีกนานนะครับ เพราะว่าจริงๆฝามันอยู่กลางแดดมันก็จะเปราะง่าย ถ้าเรายกขึ้นยกเองบ่อยๆ มันจะหักและมันหนักด้วย ก็แนะนำให้เอาไม้ไผ่ครับมามัดนะครับ สอดบนสอดสอดบนนะครับ กับข้างล่างมามัดเนาะพี่เนาะ
ครับ
เพื่อหนึ่งป้องกันไม่ให้ฝาบ่อมันอ่อน
อืม
สองเราจับตรงไม้ไผ่เปิดขึ้นเปิดลง ก็คือเราจะได้ไม่ต้องสัมผัส นะครับกับกับตัวนี้จะทำให้บ่อใช้งานได้ง่ายได้เยอะมากขึ้นแล้วก็บ่อจะไม่ไอฝาจะไม่หักนะครับนี่ครับนี่เนาะ
ครับ
ก็คุยกันแล้วเรื่องนี้ก็ไม่มีปัญหานะพี่ไม้ไผ่แถวนี้ผมว่าเยอะมากบ้านพี่เนี่ยปลูกไม้เต็มครับนี่ครับนี่ครับอยู่ในป่าครับแล้วก็พื้นที่ในการเลี้ยงกลางแจ้งครับแบบนี้ผมแนะนำนะครับในการเลี้ยงกลางแจ้งแบบลดต้นทุนก็คืออยู่ใต้ร่มไม้ครับใครที่มีสวนธรรมชาตินะครับปลูกไม้ป่าไว้แบบนี้นะครับนี่ผมว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเพราะว่าหนูเขาจะผสมพันธุ์ได้ดีมากในการอยู่ธรรมชาติเขาจะเย็นกับทั้งวันเนาะนี่เนาะแดดถึงไหมไม่ถึง
ครับ ไม่ถึงมีนิดหน่อย
ไม่ถึงอ่ะ มีนิดหน่อยคือแดดลำไรพอได้พอได้นิดนิดนึงแต่ว่าผมว่าทั้งวันก็จะเย็นสดชื่นเนาะคนก็อยู่ได้นะครับแบบนี้หนูเขาจะผสมพันธุ์ดีมากครับแต่กลางแจ้งไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับกลางแจ้งเลี้ยงหนูขุนได้แต่ถ้าพ่อแม่พันธุ์แนะนำให้เลี้ยงแบบนี้นะครับก็เป็นอะไรที่ดีมากครับระบบน้ำก็เรียบร้อยเนาะนี่ครับระบบน้ำพี่แกทำเรียบร้อยครับก็จะมีข้อคอมเมนต์นิดนึงระบบน้ำนะครับผมพยายามคอมเมนต์หลายๆคลิปเพื่อให้คนที่ดูทีหลังจะได้รู้ว่าเอมัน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 เป็นยังไงก็คือจากประสบการณ์ที่เคยที่เคยเลี้ยงมาครับที่เคยเห็นมาคือคือจุกน้ำครับถ้าอยู่ต่ำแบบนี้ครับนี่ที่อยู่ต่ำตรงนี้ครับแบบนี้เนี่ยแบบนี้ครับหนูเขาจะชอบมานอนตรงนี้พอนอนแล้วมันจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันจะไหลทั้งวันนะครับ
ต้องต้องให้สูงกว่านี้ใช่ไหม
ต้องต้องสูงตรงนี้ครับนี่ต้องอยู่ตรงนี้เนี่ยจุกน้ำเนี่ยต้องเลื่อนมาตรงนี้
อ๋อ
ต้องให้สูงมาประมาณสักสิบถึงสิบห้าเซนตรงนี้พี่
อืม
เนี่ยเพราะว่าหนูเขาชอบมานอนตรงนี้ถ้านอนเนี่ยถ้านอนนี้คือมันจะพอดีเลย
อืม
น้ำจะไหลตลอดแต่ถ้าอยู่ตรงนี้ก็คือเขามานอนข้างล่างแล้วก็ไม่ไม่เกี่ยวกันนะครับส่วนเรื่องถังที่ให้น้ำพี่แรงดันพี่ผมว่าก็โอเคประมาณนี้คือแรงดันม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 ันไม่ได้สูงมากมันจะทำให้หนูระบบพาไปดูระบบน้ำข้างบนหน่อยพี่ใช้ถังแบบไหนเนาะไปครับนี่ฮะอันนี้ก็จะเป็นระบบให้น้ำนะครับระบบให้น้ำก็จะเป็นอันนี้ถังน้ำถังน้ำอันนี้ที่มีก๊อกเรียบร้อยเนาะก๊อกให้น้ำเรียบร้อยราคาเท่าไหร่ครับพี่
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้าบาทถูกมากเลยพี่ผมถังเปล่าเก้าสิบบาท
ซื้อ <laughs>
น่าซื้อมากครับแต่ถังแบบนี้ก็คือคือคือจะมีปัญหาเรื่องการล้างนิดนึง
ครับ
ถ้าคือถ้าอยู่ในกลางแดดมันจะมีตะไคร่น้ำขึ้นในการล้างจะลำบากนะครับเพราะว่าเพราะว่าฝาบ่อมันไอ้ตรงเนี้ยครับที่เปิดมันน้อยมากแต่ก็เราก็ใช้ซันไลท์ใช้ไม้เสียแย่เข้าไปก็ไม่น่ามีปัญหา
ฮะ
ตรงนี้ถอดได้ไหมครับตรงนี้
ผมสวดไม่ได้แน่ถ้าผมเองนะ
<laughs>
ผมมันมันติดมาอย่างนี้เลยอ่ะ
ใช่มันต้องล้างจริงพี่ต้องเจาะตรงนี้พี่เจาะแล้วก็ปล่อยน้ำออกในการเจาะก็ต้องเอาไม้ไปเสียบข้างในแล้วก็เอาเกลียวนอกเกลียวในไปไปไปขัน
ผมไม่เข้าใจว่าถ้าเราเจาะเราสายนี้แหย่ไปเราต้องทำยังไงยังไม่เข้าใจถ้าเกิดเราสายนี้แหย่ไป
มันจะมีมันจะมีอะไรอย่างบางคนก็ใส่จุกน้ำแต่ปัญหาคือข้างบนเนี่ยเรามือล้วงไปไม่ได้พี่มันมีปัญหาเรื่องการหมุนแต่ผมใช้ใช้เหล็กเชื่อมเป็นเป็นตัวทีแล้วก็เอาลงไปไปไปคัดไอตัวไอตัวข้างในมันจะมีเกลียวนอกเกลียวในมันจะผ่าครึ่ง
อืม
แล้วเอาไปไปล็อกไว้พี่มันก็ทำได้เนาะก็ไม่เป็นไรพี่ก็คือลองใช้ไปก่อนมันก็ใช้ได้นานอยู่กว่ามันจะขึ้นตะไคร่น้ำครับ
ครับ
เนาะประมาณนั้นก็ถอดนี้ออกแล้วก็เทออกข้างในก็ได้ครับยกมาเขย่าก็ได้มันไม่มีปัญหาไม่ได้ล็อกอะไรสักอย่างเนาะ
ไม่ได้ล็อกอะ
โอเคตอนนี้ก็นี่ครับเกนี่ครับระบบน้ำเปิดน้ำแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับเพราะว่าในการเปิดน้ำอย่างนี้ก็คือคือระบบน้ำอัตโนมัติมันจะมีปัญหาเรื่องถ้าหนูกัดจุกน้ำขาดหรืออะไรต่างๆถ้าเราทำระบบน้ำอัตโนมัติเลยนะครับแบบ แบบระบบตัดอัตโนมัตินะพี่มันจะทำปัญหาก็คืออาจจะทำให้บ่อท่วมหรือน้ำน้ำท่วมบ่อพี่ได้
อืม
เนาะโอเคครับผมนี่ครับก็ระบบน้ำตรงนี้ตั้งถือว่าโอเคครับอยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดสิบ เซนนะครับตรงนี้ก็คือถือว่าแรงดันไม่สูงเท่าไหร่ทำให้น้ำที่อยู่ใน บ่อครับมันไม่กระเด็นทั่วบ่อก็ถือว่าใช้ได้
หนูมันจะกินสะดวกไหม ถ้าเกิดน้ำมันเบา
หนู
ๆ เกินไปแล้ว
หนูกินสะดวกครับจริงๆกดน้ำแรงหนูก็ไม่ได้กินครับมันก็ไหลออกมาเฉยๆแหละ ยิ่งจะให้จุกให้น้ำหมูด้วยก็ยิ่งน้ำออกเยอะมากครับมันเปลืองเฉยๆครับ
ครับ
อืมประมาณนั้น โอเคนะครับ อยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่ไหนครับพ่อ
บ้านท่าซุด
บ้านท่าสุดครับตำบลครับ
บางประมุง
ตำบลบางประมุง
ครับ
อำเภอครับ
กกพระ
อำเภอกกพระจังหวัดครับ
นครสวรรค์
นครสวรรค์ถ้ามีคนอยากมาเยี่ยมชมอยากมาดูการวิธีเลี้ยงหนูกลางแจ้งแบบนี้โดยลงทุนต่ำๆแบบนี้สามารถเข้ามาดูได้ไหมครับ
ได้ครับ ได้
โอเคครับขอเบอร์โทรหน่อยครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ครับ
หกสามหกหนึ่ง
หกสามหกหนึ่งนะครับถ้ามาไม่ถูกให้ตั้ง จี พี เอส มาที่สถานีตำรวจ
บางละมุง
บางประมุงก่อนนะครับเนาะครับแล้วก็มันจะมีซอยข้างๆเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรก็ถึง
ครับผม ใช่
นะครับก็โทรมาหาพ่อได้ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้เมื่อกี้นะครับ
ครับ
ขออีกรอบนึงครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้าครับ
ห้าหกสี่
ห้าหกสี่ครับ
หกสามหกหนึ่ง
หกสามหกหนึ่งนะครับวันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นกับคุณพ่อ
ภิรมย์
พี่ลมนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาเอาทำไมวิ่งเอาวิ่งทำไมครับวิ่งทำไมนะเอาเอาหันหน้าทำไมสวัสดีครับคุณยายครับ คุณยายตอนตอนคุณลูกจะเลี้ยงหนูรู้สึกยังไงครับเนี่ย
ก็ชอบใจชอบเขา
ชอบใจเลยว่าแต่บ้าหรือเปล่าเองไม่เลี้ยงอย่างอื่น
ไม่ว่าเขาบอกดีไม่ว่า
ไม่ว่าใช่ไหม ไม่ว่า
อ่า
ทำอะไรก็ทำเพื่อให้อยู่บ้านด้วยกัน
จ้ะ
โอ้โอเคได้อยู่บ้านก็ดีใจเนาะ
จ้าดีใจ
ดีกว่าไปทำงานที่อื่นเนาะครับ
อ่าดีกว่าทำงานที่อื่น
อ๋อขอบคุณมากครับยายนี่นี่นี่อยากสัมภาษณ์คนนี้ครับอ่ารู้สึกยังไงนะครับตอนแรกที่อ่าแฟนอยากเลี้ยงหนูครับรู้สึกไงครับ เอาจริงๆเลยเอาจริงเลยบ้าหรือเปล่าหรือสนใจไหม
ก็ดีนะ เพราะ ไงอะ
อ่าจริงๆครับมั่นใจอะดีจริงเลยครับตอนแรกรู้สึกในใจจริงๆลึกๆอ่ะ
ก็ไม่อยากไปให้ ไปทำงานที่ไหนไกล ๆ ให้ได้อยู่บ้าน
อ๋อจริงๆคือให้ทำอะไรก็ได้ขออยู่บ้าน
จ้ะ เราแก่แล้ว
อ่าอยู่บ้านแล้วเกิดรายได้ด้วยมันก็ดีกว่าที่ไปไปที่อื่นเนาะเพราะว่าทำงานมามานานแล้ว
ใช่ ใช่
ห่างกันมานานแล้ว
ใช่
อะไรประมาณนั้นอ๋อครับขอบคุณครับ
จ้ะ <chuckles>
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง